ผมขออนุญาตเป็นคำถามดีกว่านะครับ จริงๆเหตุการณ์ก็อยู่ในช่วงนี้พอดีเลย แล้วก็อยากจะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องของการแสดงออกของคนในชาติ ถามว่าเอ๊ะเราเรากำลังจะหมิ่นหรือกำลังจะจาบจ้วงอะไรหรือเปล่า แต่ ผมคิดว่าจริงๆเนี่ยไม่ใช่นะครับ พอคุยเรื่องนี้เนี่ยน่าจะคุยให้เข้าใจเพราะหลายคนเนี่ยเพลี่ยงพล้ำลงไปถึงขนาดที่ว่าไปทำชีริกหรือไม่ ถ้าไม่มีการพูดคุยกันหรือพูดคุยในเชิงอ้อมเนี่ยเราก็จะไม่เข้าใจ เพราะจริงๆแล้วเราอยู่ในในบ้านนี้เมืองนี้เนี่ยเราก็เข้าใจถึงที่บุญคุณของในหลวงได้ทำไว้ แล้วก็มีหลายแบบหลายหลายช่วงตอนที่ในหลวงก็ทรงเข้าใจ ประสบที่เป็นมุสลิม อย่างเช่น การเข้าเฝ้าของ อดีตประธานรัฐสภาอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมทาเห็นไหมครับ เวลาจะเข้าเฝ้าก็จะต้องมีการกราบบังคมทูล แต่สำหรับมุสลิมอย่างอาจารย์วันนอท่านก็ไม่ไม่ไม่ต้องกราบ นะฮะก็เป็นการว่าเข้าใจว่ามุสลิมไม่สามารถที่จะกราบไหว้สิ่งใดได้ ฉะนั้นทีนี้เนี่ยก็คงจะขออนุญาตถามอาจารย์ฟริดเลยในขณะที่เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเพราะหลายคนเนี่ยทำแล้วบางคนก็พูดถึงขั้นว่าเอ๊ะมันจะชีริกหรือไม่อะไรยังไง เช่น เมื่อวานนี้ ก็ได้เห็นมุสลิมหลายคนเนี่ยนะครับ ที่ถามว่าทำไมถึงถึงเห็นมุสลิม เพราะว่าคุมฮิญาบพบ มีลักษณะการแต่งกายที่เป็นมุสลิมเนี่ย ถือลักษณะของเทียน เทียนเลยครับนะฮะแล้วก็มีการจุดเทียน การจุดเทียนชัยถวายพระพร มุสลิมทำได้หรือไม่ยังไงนะแล้วก็มันมันมีอีกหลาย ๆ เรื่องในวาระวันวันพ่อเนี่ย วันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมุสลิมเราทำอะไรได้ทำไม่ได้เนี่ยน่าจะเป็นการชี้แจงให้เข้าใจกันว่าอะไรที่มันมันทำได้และทำไม่ได้ฮะอาจารย์นะครับ
ไม่ใช่ว่ามุสลิม ที่อยู่ในบ้านนี้เมืองนี้จะไม่จงรักภักดีต่อองค์พระมหากษัตริย์ แต่เราสามารถที่จะจงรักภักดีได้ มันอยู่ในกรอบของศาสนา คือไม่วิธีการเนี่ยไม่ต้องเอาไปวิธีการของคนอื่นมาแสดงความจงรักภักดี ไอ้ประเภทไม่มีความจริงใจอ่ะนะ บางทีก็ถวายสัตว์พอรับตำแหน่งอะไรมาก็เข้าไปถวายสัตว์เสร็จแล้วมันก็ ออกมามันก็ทำตัวเหมือนสัตว์ มันจะกินมันจะโกงมันจะอะไรต่ออะไรแต่เวลาไปถวายสัตว์แต่ซื่อสัตย์อะไรต่ออะไรอ่ะ พระองค์ท่านก็คงไม่ต้องการแบบนั้นอ่ะ ใช่ไหม ที่แสดงภาพอะไรอะไรต่อหน้า ด้วยความมุสลิมเนี่ย สามารถที่จะแสดงความจงรักภักดีแต่อยู่ในกรอบไม่ละเมิดกรอบของศาสนา พระองค์ก็เข้าใจดีนะในกรณีที่ประธานอดีตประธานรัฐสภาวันนอก็พระองค์ก็ทรงรับสั่งกระทำเท่าที่กระทำได้ ใช่ไหมล่ะเอาอย่างมุสลิมทำได้ไหมล่ะที่จะไปแสดงท่ารุโกะหรือท่าสุญูดให้กับใคร คืออย่างนี้ท่ารุกะ คือถ้าโค้งคำนับนี่แค่ไหนคุณขอลิศ อ่าแต่ว่าไอ้ที่ประเภทไอ้โค้งคำนับใต้เข็มขัดอ่ะโอ้โหคนใหญ่คนโตมามันไปคำนับอะไรตรงไหนวะเฮ้ย ไม่คำนับใต้เข็มขัดตรงนั้นนะถ้าอริยาบถเนี่ย เท่ามันเท่ากับรุกะหลังตรงอย่างนี้นะในระดับนี้นะฮารามนะ และในท่าสุญูดในท่าที่หน้าผากจดพื้นฮารามนะทั้งในท่ารุกะทั้งในท่าสุญูดนี่มุสลิมมอบให้ใครไม่ได้เพราะอัลลอฮ์สั่งอ่ะวัรกะอูฟัสยูดูลิลลาห์พวกเจ้าทั้งหลายจงรุกะและจงสุญูดนู่นเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะงั้นถามว่าเราจะแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ ด้วยท่ารุกะไม่ได้นี่คือคำสั่งห้ามของศาสนาในท่าสุญูดไม่ได้นี่คือคำสั่งห้ามของศาสนาเพราะงั้นเราจงรักภักดีได้ที่ไม่ละเมิดขอบเขตของ ของศาสนาด้วยการเป็นพสนิกรที่อะไรล่ะ อ่า อะไรอ่ะนั่นแหละ ที่ไอ้ซื่อสัตย์รู้จักทำมาหากินมีอะไรนะจริงๆเนี่ยเราเอาคำสอนของอิสลามมาใช้พระองค์ท่านสอนเรื่องอะไรอ่ะ เรื่องอะไร เศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหม พระองค์ท่านสอนเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงจริงๆแล้วในอิสลามของเรานี่ กูลูวะชรบูวะลาตุสริฟูจงกินจงดื่มแต่อย่าฟุ่มเฟือยแต่อย่าสุรุ่ยสุร่ายเราก็มีหลักของเราอยู่แล้ว เพราะงั้นถ้าเราดำเนินดำเนินตามอ้าวแล้วเศรษฐกิจพอเพียงอ้าวมันก็ไม่ได้ค้านไม่ได้ขัด อ้าวทำมาเหลือซื้อมาเอาเอาแต่พอกินพอมีเอาเหลือเอาขายเอา เพราะงั้น เราจงรักภักดีในกรอบคำสั่งของศาสนาแต่อะไรที่มันเลยไปเลยไปพระองค์ท่านก็ไม่ได้บังคับใช่ไหม เพียงแต่ว่าไอหัวหน้าหน่วยราชการไอหัวหน้าเนี่ย มันเสลอมัน นี่บังคับลูกน้องแล้วบางพวกพวกมุสลิมบางคนก็ทำงานในหน่วยราชการทำงานเขตอะไรต่ออะไรก็ถูกไอ้หัวหน้างานบังคับแต่อึดอัดอึดอัดเดี๋ยวมีผลต่อต่อหน้าที่การงานเพราะไอ้พวกนี้มันจะมัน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 จะเอาหน้า มันจะเอาหน้าก็ก็บังคับแล้วถามว่าพระองค์ท่านไม่ได้บังคับแล้วเองมาบังคับมา เราทำได้เอาอย่างในวันอะไรนะ เทียนชัยใช่ไหมเทียนชัยถวายพระพร พระบรมฉายาลักษณ์หน้าพระบรมฉายาลักษณ์อ่าเปิดกรวยอ้าวแล้วก็กล่าว ถวายพระพร ชัยมงคล กล่าวถวายพระพรถือเทียนเสร็จแล้วก็ปิดท้ายด้วย สดุดีมหาราชา เขาทำอย่างนี้ใช่ไหม เวลาเวลา เวลาถามต้องถามให้ครบ เพราะเวลาทำนะทำอย่างนี้ เอ๋ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์แล้วก็ถวายพระพรนำกล่าวมีคนนำกล่าว อืมข้าพระพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจ้าแล้วก็ต่างคนต่างก็เอ่ยชื่อไปจะเป็นนายจะเป็นนางจะเป็นนางสาวอะไรก็ว่าไป ขออะไรก็ว่าไป ใช่ไหมล่ะก็ปิดท้าย อะไร จะดูดี ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพลแทนทแดน ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดีแทนทนั้น ใช่ไหม อ่า ได้ไหม ไม่ต้องไปนึกไกลไม่ต้องไปนึกไกล ไม่นึกไปนึกไกลนี่มันคือเพลงสดุดีมหาราชาโดยปกติโดยทั่วไปแล้วฮุกกลมเรื่องเพลงอ่ะไม่ว่าจะเป็นเพลงอะไรมันก็ไม่ไม่ผ่านอยู่แล้ว คำว่าเพลงน่ะมันก็ไม่ผ่านอยู่แล้ว แต่นี่ไอ้เพลงบางเพลงเนี่ยนะเออคุณคอลิด มันทำให้หลุด มันทำให้หลุด ไอ้วอนหลวงพ่อโสธร กราบเท้าแม่ย่าโม อะไรอ่ะนะ ถ้าชาติหน้ามีจริงแล้วคอยเจอกันอะไรอ่ะนะอืมเนี่ยพวกเนี้ย มันเป็นเพลงที่พาอะกีดะห์มันมันร่วงทั้งนั้นเลยนะ อืม ถ้าชาติหน้า มีจริงขอให้เราคู่กันอะไรในเนื้อเพลงอ่ะหรือนั่นนะอัลลอฮ์สมัยก่อนเด็กมุสลิมเอามาร้องเฉยเลยพระพุทธองค์ท่านทรงสอนเรื่องเวรกรรมอะไรโอ้โห อะไรวะเนี่ย ลูกมุสลิมหลานมุสลิมแล้วไปนะ คือไอ้เพลงอ่ะไอ้เพลงน่ะพื้นเดิมน่ะเพลงน่ะ ไอ้ไอ้ไอ้ดนตรีน่ะ มันฮารามอยู่แล้ว แล้วอีกไอ้เนื้อฮารามมาอย่างนี้ด้วยหลุดโลกไปด้วยแล้ว เอาออกไปเลย ไม่ได้เพราะงั้นเอามาดูสิเอาสดุดีมหาราชาเพลงไหม มีดนตรีไหม มีอ่ะ ไม่ต้องตอบแล้วสิงั้นเอาแล้วเนื้อล่ะ หนึ่งดนตรีฮารามแล้วสองเนื้อล่ะ ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดีแน่นตาแน่น เอาแล้วเนื้อ เนื้อไปได้ไหม ได้ไม่ได้ คือถ้าข้าพระเจ้าก็ข้าพระเจ้าเนาะแต่ถ้าข้าพระพุทธเจ้าบางคนก็บอกโอ้คำนี้เป็นคำที่ถูกใช้จนกระทั่งเป็นรู้แหละใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทข้าพระพุทธเจ้าหมายถึงกล่าวถึงตัวเอง แต่ความหมายถ้อยคำเนี่ยมันสื่อถึงเป็นข้า ของพระพุทธ ถ้างั้น มัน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 ไม่ได้เพราะงั้นเอาเอาเอาแสดงความจงรักภักดีที่มันไม่ไม่ผิดหลักการของศาสนาที่มันไม่ละเมิดขอบเขตของศาสนา ใช่ไหมอ่ะ ไม่ไม่ใช่มุสลิมกระด้างกระเดืองไม่จงรักภักดีนะแต่ทำ โดยพิจารณาถึงอะไรที่มันผิดกรอบของศาสนาก็บอกหัวหน้าหน่วยงานจริงๆแล้วคุณคอลิด ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพนักงานนี่คนระดับล่างๆทั้งนั้น ที่จะไปพูดยังไงล่ะกับครูอ่ะกับนักเรียนกับครูจะไปต่อรองอะไรไง เดี๋ยวมันคะแนนมัน มันแล้วพนักงานล่ะจะไปกระด้างกระเดื่องเดี๋ยวถูกลดเงินเดือนลดตำแหน่งงานข้าราชการล่ะเดี๋ยวไม่ขึ้นเดี๋ยวไม่เลื่อนขั้นเดี๋ยวไม่อะไรก็จะไปก็อึดอัดอึดอัดกันอย่างเงี้ยคนที่มีอำนาจหน้าที่ ที่พูดแล้วทางหน่วยงานราชการเขาเขาฟังอ่ะเขาก็น่าจะพูดให้ชัดเจนว่ายังไงแค่ไหนมันได้ไม่ได้ใช่ไหมอ่ะ ใช่ไหมมันมีภาพที่แหมน่าเศร้าสลดหลายปีมาแล้วหลายปีมาแล้ว อืม โรงเรียน ก็โรงเรียนก็เด็กมุสลิมเกือบทั้งนั้นพอถึงวันไหว้ครูทำไงเด็กที่ไม่ใช่มุสลิมเขาก็มีดอกไม้ธูปเทียนครบสูตรเอาเด็กที่ไม่เป็นมุสลิมทำไงให้เด็กมุสลิมอยู่อย่างนี้เอาเธอดอกไม้ธูปเทียนไม่ได้เอาดินสอไปบรรทัดใส่มือ เอาดินสอไปบรรทัดใส่มือแล้วก็นั่งเงี้ย อะไรอ่ะ ประหลาดไปอีกนะมันคิดกันได้ยังไงอ่ะ เออ เพราะงั้นคนที่มีหน้าที่เนี่ยน่าจะบอกกล่าวให้เป็นเรื่องเป็นราวคนในระดับไม่ว่าจะเป็นนักเรียนไม่ว่าจะเป็นข้าราชการไม่ว่าจะเป็นระดับลูกน้องอะไรจะได้ไม่ ไม่ต้องเดือดร้อนจะ อ่าอย่าไป อย่าไปอย่าไป ไอ้นั่นกับเขาเลยอืม เนี่ยในพิธีกรรมของเขาเนี่ยตรงนี้ไม่ไม่ได้
ก็รู้สึกโล่งใจแล้วก็สบายใจเพราะว่าหลายคนบอกคุยเรื่องนี้ไม่ได้อย่าไปคุย นะแต่จริงแล้วน่าจะคุยแล้วก็ต้องน่าจะให้ทำความเข้าใจนะครับเพราะว่ายังมีอีกหลายๆคนทำไปโดยเพราะนี่แหละมันเป็นเรื่องของ การเป็นลูกน้องหรือว่าหน้าที่การงานที่ที่สังกัดอยู่แต่ก็มีมุสลิมจำนวนไม่น้อยหรือมีภาพแปลกๆที่เราเห็นกันเช่นพอถึงวันลักษณะอย่างนี้เนี่ยก็จะมีแต่ละศาสนิกเนี่ยเขาไปทำบุญกันนะครับหรือว่าไปเป็นตัวแทนแต่ละศาสนาไปแสดงความจงรักภักดีแต่เกิดว่าเราเรามีกรอบอย่างนี้อย่างที่อาจารย์ได้ให้ข้อมูลเราจะได้เข้าใจว่าอะไรทำได้และอะไรทำไม่ได้นะครับก็ชัดเจนมากทีเดียว